กินให้ทันเผื่อเขาโทรมาโน่น
วันนี้มีเพื่อนมาที่บ้านเขาทำขนมจีนน้ำเงี้ยวให้กินจ้ะ คือของสนับสนุนที่เพื่อนถือมา ของน้าเองอะมีน้ำ <laughs> ที่สนับสนุน
เห็นแต่โคลงเคลง
ไปซื้อกับข้าวกันจ้ะ น้าเนี่ยข้าวสารหมดพอดีก็เลยว่า อย่างที่บอกว่าวันก่อนนะมีคนไทยมาเปิดร้านไทยอยู่ตรงเซ็นทรุมตรงที่บ้านน้าเนี่ย ก็เลยไม่ต้องไปซื้อไกลแล้วไง แล้วข้าวสารเขาเช็คราคามาแล้ว ถูกกว่าหลายๆร้านเลย ก็เลยว่าบอกกับเดนิสอยู่เฮ้ยข้าวสารเราใกล้หมดพอดีรีบมาซื้อก่อนเลย ก่อนที่เขาจะขึ้นราคา เพราะตอนนี้ร้านเขาเพิ่งเปิดใหม่เขาอาจจะแบบว่าราคาดีก็ได้หรืออะไรเงี้ย ก็คือ 20 โลเนี่ยแค่ 455 หรือ 450 หรืออะไรเงี้ย ซึ่งปกติแล้วอ่ะข้าวสารตาฉัตรอ่ะน้าซื้อของเจ้าอื่นเนาะถูกสุดก็อยู่ที่ 500 510 แล้วก็แพงสุดที่เคยจ่ายมาก็ 550 ไปเดนิสเริ่มมองหน้าแล้วมัวแต่คุยอยู่กับคนเดียวอยู่นั่นแหละ วันนี้ไปได้ลอดช่องวัดเจดมาด้วยจ้า นี่ให้เดนิสเขาปั่นน้ำแข็งให้นะบดน้ำแข็งนั่นอารมณ์เหมือนได้กินลอดช่องที่เมืองไทยเลยตอนนี้ราคามันขึ้นเนาะลอดช่องวัดเจดที่ร้านตรงที่แถวบ้านน้าเนี่ยเขาขายอยู่ที่ถุงละ109 Swedish crown โอ้ก็แพงอยู่ซึ่งแต่ก่อนอ่ะสัก2 ปีได้แล้วมั้งที่ว่าน้าซื้อมากินเนาะล่าสุดที่น้าซื้อกินเนี่ยมันถุงละ79แต่ว่ากินได้หลายมื้ออยู่นะจ๊ะคือถุงนึงอะเยอะอยู่ถ้าที่เมืองไทยถ้าเทียบกันอะหลานเคยสั่งแล้วส่งให้ยายอ้วนเขากินเนี่ยมันอยู่ที่ราคาถุงละ100 บาทถุงละ100 บาทถุงขนาดไซส์นั้นเลยจ้ะแล้วก็ข้าวสารที่น้าซื้อนะบอกว่า450ใช่ไหม20 กิโลตอนนี้เขาขึ้นราคาแล้วนะเป็น495 Swedish crown ก็ขึ้นยุนั่นไงไปซื้อไม่ทันเสียเพิ่มอีก45อ้าวยังไงเขาก็ยังขายถูกกว่าร้านอื่นจ้ะสวัสดีจ้าสวัสดีตอนเกือบจะ5 โมงของวันที่9นะวันนี้วันอังคารนะไม่ได้ทำงานคืออาทิตย์นี้หยุดไปทั้งอาทิตย์นะแต่วันนี้อากาศดีมากเดี๋ยวจะลงไปเอาของที่สั่งมาซะหน่อยแล้วก็ว่าจะหาซื้อกับข้าวเล็กๆน้อยๆจริงๆแล้วอ่ะเดนิสเนี่ยเขาไปซื้อกับข้าวกับแม่เขานะวันนี้แล้วก็ซื้อแบบว่าส่วนใหญ่แล้วจะซื้ออาหารที่ซื้ออยู่บ่อยๆอยู่แล้วก็เลยบอกให้เขาซื้อพวกนั้นมาเดี๋ยวถ้าเกิดว่าน้าจะอยากได้อะไรเดี๋ยวน้าค่อยลงไปซื้อที่ข้างล่างเอาเองเนาะแต่คุกข้างล่างเนี่ยมันจะมีอยู่โอ้ยอากาศดีจริงๆวันนี้มื้อเย็นของน้าจะเป็นไส้กรอกนะโคสลอสลัดแตง ketchup กับ senap มัสตาร์ด Skål สวัสดีตอนเย็นของวันที่ นี้อะ
Tionde.
วันที่ 10จ้ะ น้าพากันออกมากินข้าวข้างนอกนะ
Mm, tack så mycket.
Tack så mycket
Tackar.
Tackar ของน้าเนี่ยเป็นเนื้อ เป็นสเต็กนี่แหละ ส่วนของเดนนี่ก็เป็นสเต็กเหมือนกัน แล้วเราก็ไม่เอา
Men det där är ryggbiff och det här är entrecote. Det är två olika köttbitar.
ของเดนิสเนี่ยเขาเป็นเนื้อ entrecote นะเนื้อติดมัน ส่วนของน้าเนี่ยเป็น เนื้อสันหลังเหรอ เนื้อตรงส่วนหลังอะจ้ะ แล้วก็เป็นสลัดเนาะ น้าเองเนี่ยดื่มน้ำโค้ก เดนิสเขาก็ดื่มเบียร์ตามปกติของเขาแหละ สวัสดีจ้ะ สวัสดีวันแม่ สุขสันต์วันแม่นะจ๊ะสำหรับแม่ทุกๆคนเลย ของน้าเนี่ยเมื่อเช้านี้โทรไปคุยกับยายอ้วนแล้ว แล้วก็ <laughs> เมื่อกี้นี้ยายอ้วนก็โทรมาเล่าให้ฟังบอก เนี่ยหลานชายซื้ออะไรนะ เค้ก วุ้น เค้กวุ้นเหรอเขาเรียก ที่เค้กที่ทำมาจากวุ้นน่ะจ้ะ นั่นแหละ ก็เลยได้กินแต่ขนมเลยสิ คนอื่นเขาไม่ได้มากันหรือยังไง บอก เออ คนอื่นเขาไม่ได้มากันเลย หมายถึงว่า <laughs> เอ็นดู <laughs> ไม่มีใครไปหา อ่ะ ยังไงก็แล้วแต่ อย่างน้าทำได้ก็คือโทรไปหาเขานั่นแหละ เฮ้ย โทรไปหาเขานั่นแหละ แล้วก็ได้คุยได้หัวเราะได้อะไรกันไปบ้างนะ เรื่อยๆ อ่ะ ส่วนน้าเองเนี่ยตอนนี้กำลังจะเข้าไปในเมืองจ้ะ พอดีว่าเดนิสเนี่ยเขา เข้าไปหาหมอนะ แล้วก็ น้าก็เลยว่า งั้นเดี๋ยวฉันตามเข้าไปด้วย เดี๋ยวฉันจะไปซื้อผักซื้ออะไรสักหน่อยนะ แล้วก็เดี๋ยวหากินข้าวกันในเมืองเลย ก็น้าเองเนี่ยอยากกินส้มตำก็คงจองโต๊ะไว้แล้วที่ร้าน Amazing นั่นแหละจ้ะ ไม่ได้ร้านอะไรใดๆอื่นแปลกๆไปกว่านี้เลยอะ แล้ววันนี้นะ อากาศโคตรดีเลย ดูดิ แดดส่องเหม่งได้ขนาดนี้เงาแวบๆ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวนี้เขาทิ้งขยะอยู่เนาะ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถเมล์กันเลยจ้า เดี๋ยวลูกชายเนี่ยตามเข้าไปทีหลังเนาะ มาแล้วจ้าอาหารหลังจากที่ไปเดินแวะซื้อของมานะ ได้มาประมาณนึงทั้งอาหารทั้ง ของใช้ส่วนตัว ยำวุ้นเส้นทะเลจ้า แล้วก็ ส้มตำ ปูปลาร้า น้ำลายแตกมาก แล้วก็เดี๋ยวรอไก่ทอดนะ ของเดนิสเนี่ยเขาเป็นส้มตำไทย แล้วก็เดี๋ยวรอลูกชายมา แล้วก็ค่อยดูว่าเขาจะอยากกินอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าเนาะ อ่ะ เดี๋ยวยังไงขอตัวไปกินก่อน มาแล้วตำไทยของเดนิส น่ากินอยู่ถาดเบ้อเร่อเลย มาแล้วอย่างสุดท้ายปีกไก่ทอดนะ ของเดนิสเนี่ยเขากินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเนี่ยเขาคิดราคาเพิ่มเนี่ยนะ แต่ถ้าเป็นข้าวสวยเนี่ย รวมในอาหารจ้ะ สวัสดีตอนเย็นวันที่ 13จ้ะ ไปทำงานกัน วันนี้ก็ไปทำงานกับเอ็กตร้านะ เขาถามว่าไปทำงานได้ไหมเธอ บอกเออ ไปแหละ เดี๋ยวไปทำให้ คือก็ยังว่านะ ได้เงิน <laughs> และอีกอย่างหนึ่งนะ ก็พักผ่อนมาเต็มที่แล้วนะ ได้หยุดไปแล้ว 6 วันติดๆกันอะนะ แล้วเดี๋ยวไปทำงานกะนี้กะเอ็กตร้า แล้วก็พรุ่งนี้เช้าวันอาทิตย์ออกกะ แล้วก็นะยังมีวันหยุดอีกไง ก็คืออาทิตย์จันทร์อังคารก็หยุดเพิ่มหยุดไปอีก 3 วันก็โอเคอยู่ เพราะบางทีอะการที่ทำงานเยอะไปอะมันก็ไม่ได้ว่าจะเป็นผลดีกับเราเองนะ เราต้องมีวันหยุดพักผ่อนบ้าง ไม่ใช่แบบว่า ได้เงินได้เงินได้เงินอย่างเดียวนะ บางทีมันไม่พอจ้ะ ได้เงินอะจริงอยู่ แดดมันส่องอะได้เงินอะจริงอยู่ แต่บางทีอะการที่ว่าเราไปทำกะเอ็กตร้าแล้วเราก็ไปป่วยเอาวันอื่น ๆ อย่างเงี้ยไอ้เงินที่เราทำไปอะหายไปเลยนะจ๊ะ บางทีเพื่อนก็ถามบอก Laong ไปทำงานไหมวันพฤหัสพฤหัสที่ผ่านมาเมื่อกี้บอกฉันไม่ไปอ่ะ เอ้าทำไมอ่ะบอกฉันไม่มีแรง ฉันยังไม่ได้พักเต็มที่ ฉันยังเหนื่อยจากที่6กะที่ทำไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอย่างเงี้ยนะทำไปหลายกะติดๆกันอะเนาะนั่นแหละ ก็เลยบอกไม่เอาอะซึ่งถ้าเรารู้ร่างกายเราเองอะว่ามันจะไม่ไหวขนาดไหนอะเงินอย่างเดียวอะมันไม่ได้เป็นอะไรที่ตอบโจทย์นะอ่ะไปกันดีกว่า สวัสดีจ้า สวัสดีตอน6 โมงเช้านะเออก็6 โมงเช้าของที่สวีเดนนี่แหละจ้ะน้าเนี่ยเลิกงาน ขอเขาเลิกงานแล้วนะ ด้วยว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย งานแบบมีน้อยมากแล้วนะไม่ได้มีผู้ป่วย ไม่ได้มีแม่ที่มารอคลอดเป็นของตัวเองไงนะแค่ว่าเขาให้น้าเป็นทำในส่วนของถ้าเกิดใครต้องการความช่วยเหลือ ก็ให้ไปช่วยเขาหรืออะไรเงี้ยก็เลย เวลาที่เกิดว่าว่างๆแบบเนี้ยแล้วไม่มีผู้ป่วยเป็นของไม่มีแม่ที่มารอคลอดเป็นของตัวเองเนี่ย ก็เลยขอเขากลับบ้านได้เร็วนะ คือเมื่อคืนเนี่ยมานั่งหายใจเข้าหายใจออกเพื่อให้ได้เงินเฉยๆเลย แทบไม่ได้ทำอะไรเลย นั่งเล่นเกมไม่รู้จบไปกี่รอบแล้ว จนแบบเล่นจนแบตหมดไปแล้วอะ คือไม่ใช่ว่าแค่เฉพาะของน้าคนเดียวนะ ที่แบบว่าไม่มีงานอะ ของเพื่อนคนอื่นก็ด้วยเหมือนกัน มีแม่ที่คลอดอะ ประมาณแค่ สามคนได้มั้งทั้งคืนน่ะเนาะแต่ก็คือเขาคลอดตั้งแต่ตอนเราเริ่มงานแล้วแหละ ก็คือหลังๆมาเขาก็ มีแม่ที่รอคลอดก็ยังรอการคลอดอยู่อะ อะยังไงก็แล้วแต่ <laughs> แต่ก็คือพอเวลากลับบ้านเร็วแบบเนี้ยเวลาเข้ามาทำงานกับเอ็กตร้าแล้วขอกลับบ้านเร็วเนี่ยก็จะได้เงินไม่เต็มทั้ง10ชั่วโมงนะจ๊ะก็จะได้เงิน ค่าทำงานกับเอ็กตร้าไปแค่9ชั่วโมง แต่ก็ช่างเถอะ ชั่วโมงเดียว มันก็ไม่ได้ขาดหายอะไรไปเยอะสักเท่าไหร่นะ อ่ะหวังว่านะคงจะทันรถเมล์วันนี้เดนิสไม่มารับจ้ะ โห ตรงป้ายรถเมล์นู่นนะ โล่งมากด้วยว่าวันนี้วันอาทิตย์นะเนาะ แล้ว คนส่วนใหญ่แล้วเขาก็ไม่ได้ทำงาน แล้วคนที่เขาทำงานที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ยังไม่เลิกงานไง ก็เลย ไม่มีเพื่อนเลย <laughs> ดูดิ อย่างโล่งเลย ตรงนู้นไม่มีใครเลยอะ เอาไป ไปกันดีกว่าจะได้กลับบ้านเร็วเนาะ อ่ะน้าใกล้ถึงป้ายรถเมล์ที่น้าจะไปขึ้นแล้วนะ เนี่ย อย่างที่บอกไม่มีใครเลย แบบ ฝั่งโน้น ที่เขาจะไปอีกทางนึงนะ ก็ไม่มีใคร ส่วนน้าเองอะไปทางนี้ ถนนโล่งมาก สงสัยได้เหมารถเมล์แน่ๆเลยวันนี้ เพราะตอนนี้ก็ยังไม่เห็นใครนะ ช่างเป็นวันอาทิตย์ที่เงียบเหงาเหลือเกิน แล้วอากาศวันนี้นะ น้ามีผ้าคลุมไหล่เนาะอย่างที่เห็น ก็เย็นๆแหละ แต่ว่ากลางวันอะร้อนเมื่อวานตอนน้าออกมาทำงานอะก็ร้อน อาทิตย์นี้ ก็จะเป็นอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยทั้งอาทิตย์ แล้วก็ อาทิตย์หน้าน่าจะฝนตกนะหรือปลายอาทิตย์หรือปลายที่หน้าเนี่ยก็คืออาทิตย์ที่เริ่มวันใหม่ก็คือวันจันทร์วันพรุ่งนี้เนี่ย เห็นเดนิสบอกว่าฝนจะตกนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะตกไหมเพราะอาทิตย์หน้าเนี่ยเขามีงาน สตรีทฟู้ดอีกแล้วนะก็คือ มี ขายของกินของไทยหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ย น้ายังชวนกับเพื่อนอยู่ว่าจะไปกันโอ๊ยมีคนมาแล้วว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะไปรถเมล์ด้วยหรือเปล่าเห็นเปล่า3คนอยู่นู่น อ่ะ เดี๋ยวไปรอรถเมล์กันดีกว่า